ลาลิลูสามารถทำให้ฝันของคุณเป็นจริงได้ ให้เหมือนขอพรจากนางฟ้าเลย เพราะเราเนี่ยเหมือนปาฏิหาริย์ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน แล้ววันหนึ่งเรื่องทุกอย่างก็เปลี่ยนไป งั้นไปดูวิดีโอใหม่ของเรากันเลย วันนี้เป็นวันเกิดของแอนนาเบล เพื่อนๆของเธอต่างมาฉลองร่วมกัน สุขสันต์วันเกิดนะแอนนาเบล ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้เธอเป็นคนจัดให้ฉันน่ะ ไม่เป็นไร นี่สำหรับเธอนะ ขอบใจ ชอบจังเลยอะยินดีด้วยนะแอนนาเบล ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขในปีนี้นะ ขอให้ทุกอย่างเป็นจริง ตอนนี้ได้เวลาเป่าเทียนแล้ว ขอพรสิ แต่อย่าพูดออกมาเชียวนะ ขอพรเหรอ ได้ เออ ฉันอยากจะมีลูกจังเลย ตัดขวดน้ำพลาสติก ระบายเป็นสีเหลือง ติดสติกเกอร์ขยะเข้าไป จากนั้นก็จะทำเป็นถังขยะรีไซเคิล ดูสะอาดเรียบร้อยดีเลยใช่ไหมะ ทั้งสองอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านลาลิลู มันเป็นเมืองที่สวย แล้วก็มีร้านกาแฟไม่ไกลจากบ้านพวกเขา ทั้งสองกำลังถือถุงพลาสติกกลับบ้านจากซูเปอร์มาร์เก็ต ทันใดนั่นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กจากกองขยะ <gasps> พระเจ้าช่วย ทำไมถึงมีเด็กมานอนอยู่ที่นี่ เราต้องช่วยเขานะ อย่ากลัวไปเลยนะจ๊ะเด็กน้อย ทุกอย่างไม่เป็นไรแล้วล่ะ เราจะมาทำอ่างอาบน้ำจากขวดน้ำกัน ตัดปลายขวดน้ำออก จากนั้นก็เอาตรงด้านยาว แล้วก็เอาของเล่นใส่เข้าไปข้างใน ตอนนี้เด็กน้อยก็สามารถอาบน้ำในอ่างได้แล้ว และพวกเขาก็ได้พาเด็กน้อยกลับบ้าน สิ่งแรกที่ต้องทำคืออาบน้ำให้เด็กก่อน ดูเด็กน้อยมีความสุขหลังจากที่ได้อาบน้ำเชียวล่ะ <laughs> ดูสิหัวเราะใหญ่เลย ตอนนี้พวกเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้เด็กน้อย เรามาทำเสื้อคลุมสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ อย่าลืมทำหมวกให้เธอด้วยนะ ไม่งั้นจะหนาวเอา ทีนี้ก็ผูกโบซาติน อาบน้ำอุ่นนั้นดีมากเลย แต่คงจะไม่ดีหากเด็กน้อยรู้สึกหนาวหลังจากอาบน้ำ และนั่นก็ทำให้แอนนาเบลได้เตรียมเสื้อผ้าคลุมแสนอุ่นให้กับเธอ ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว แอนนาเบลดีใจที่เธอได้เจอแม็กกี้ เด็กน้อยมีชื่อแล้วเหรอเนี่ย
Hi.
แล้วแอนนาเบลก็ใช้เวลาอยู่กับแม็กกี้ คอยดูแลเธอ แม้แต่สามีของเธอก็ดูมีความสุขเช่นกันน่ะ เป็นยังไงบ้างจ้าแม็กกี้ อุ่นมากเลยใช่ไหม <laughs> เรามาทำที่ตรวจหัวใจจากลวดกันดีกว่า ใส่ลวดเข้าไปข้างในหูฟังอันเก่า ใส่ลูกปัดทั้งสองด้าน แบบนี้ก็เรียบร้อย นี่คือหูฟังคลื่นหัวใจและก็สุขภาพของหมอ ตอนนี้ทั้งสองได้พาแม็กกี้มาหาหมอแล้ว
Hi.
หมอคะ เราจะเช็คว่าลูกของเรานั้นสุขภาพดียังไงคะ อย่ากังวลเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะตรวจให้ดีที่สุดเลยนะคะ ใช่ไหมจ๊ะ ตอนนี้ขอช่วยวางเด็กน้อยไว้ที่โต๊ะตัวนี้ด้วยนะคะ ไหนดูซิเด็กน้อย หมอขอตรวจสุขภาพของเธอหน่อยนะ ข่าวดีค่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเขียนให้นะ เด็กน้อยสุขภาพดีสุดๆ ว้าว ขอบคุณครับ <laughs> เราดีใจที่ได้ยินแบบนั้นค่ะ ติดข้างขวดด้วยรูปของอาหารเด็กเข้าไปแบบนี้ ทีนี้ก็ใส่นมผงที่อร่อยที่สุดเข้าไปข้างใน ปิดฝาให้แน่น เพื่อที่มันจะได้ไม่หก ใส่นมผงเข้าไปแบบนี้ ดื่มแบบนี้จะง่ายที่สุด แล้วคุณก็สามารถนำขวดนมไปได้ทุกที่ที่คุณไป พ่อของเด็กน้อยได้เตรียมอาหารให้เธอแล้ว หิวใช่ไหมลูก เออ เราจะให้อะไรเธอกินดีอะพิซซ่า เบอร์เกอร์ ขนม นี่หนูอยากกินเบอร์เกอร์ไหม เออฉันไม่คิดว่าเด็กแบบนี้สามารถกินเบอร์เกอร์ได้นะ แล้วเราจะให้เธอกินอะไรดีอะอืม พวกเขาน่าจะเขียนในหนังสือนี่นะโอ้ baby ในวัยนี้จะต้องกินอาหารอะไรที่อ่อนๆ แล้วก็ย่อยง่ายๆ แล้วเขาก็ได้ออกไปซื้ออาหารสำหรับแม็กกี้ ลองชิมนี่ดูสิจ้าลูก อี ลูกของเรากินเข้าไปได้ยังไง แต่เธอก็ดื่มหมดขวดเลยนะ ลูกของเราไม่หิวอีกต่อไปแล้ว ใช่ เราก็ควรกินอาหารที่มีสุขภาพนะ เรามาทำเสื้อสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ ตัดเสื้อสีขาวมาสองตัวแบบนี้ เย็บด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เราจะต้องมีหมวกด้วยนะ ตัดผ้าสีแดงสามเหลี่ยมเพื่อมาทำเป็นหูกระต่าย ดูกระต่ายน้อยของเราสิ เมื่อคุณมีลูกน้อยแล้ว แน่นอนว่าคุณจะต้องซักผ้าให้บ่อยขึ้นกว่าเดิม แอนนาเบลต้องซักเสื้อทั้งหมด แล้วก็ในเวลาเดียวกันเธอจะต้องดูแลลูกน้อยของเธอด้วยเช่นกัน มันยากมากที่จะทำให้เด็กน้อยนั่งอยู่กับที่ แม็กกี้ เธอเป็นเด็กที่เล่นเก่งจริงๆเลย แม่คะ เก่งมากลูกรัก ไหนลองใส่เสื้อที่แม่ซื้อให้สิ น่ารักสุดๆไปเลย ระบายกระดุมสีน้ำเงิน ใส่น้ำยากากเพชรเข้าไปเพื่อให้มันดูเหมือนเป็นท้องฟ้า ตัดก้านไม้เสียบแบบนี้ ใส่แหวนเข้าไปข้างใน แหวนนี้ทำมาจากดินเบา ตอนนี้แหวนก็เรียบร้อยแล้ว ไม่แค่นั้นนะ เด็กน้อยก็จะได้เล่นด้วย ในห้องนี้มีของเล่นเยอะเลย แม็กกี้เธอสามารถเล่นทุกสิ่งที่เธออยากจะเล่นได้ ว้าว ดูของเล่นพวกนี้สิ แหวนพีระมิดนี่แหละที่เราต้องการ ตอนนี้แอนนาเบลสอนให้เธอเล่นกับแหวน แม่จะเอามันออก ส่วนลูกก็ใส่เข้าไปนะ เออเออดูเหมือนน้องหมาก็อยากเล่นด้วย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนทำมันได้ เอาล่ะเรามาทำม้านั่งจากเศษไม้กันเถอะ ระบายสีม้านั่ง ดูดีขึ้นมากเลย ทีนี้ก็นำลวดมาพันกับม้านั่ง ต่อไปก็ติดลวดสีสันสดใส เพื่อที่เด็กน้อยของเราจะได้ไม่ตก แม็กกี้เนี่ยชอบเดินเล่นกับแม่ของเธอมาก แม้แต่การเดินเล่นก็ทำให้เธอมีความสุข เธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติให้ฟัง ต้นไม้แล้วก็สัตว์ป่า แล้วเธอก็อธิบายให้แม็กกี้เรื่องท้องฟ้าสีฟ้า แล้วก็หญ้าที่มีสีเขียวเออฉันจำที่ที่หนึ่งสวยมาก หวังว่ามันยังคงจะอยู่ที่นั่นนะ เย้ มันยังอยู่ที่เดิม นี่แหละที่ที่ฉันเคยมาตอนเด็ก ตอนนี้ลูกสาวฉันก็ได้มาเล่นที่นี่แล้ว มันดีมากเลยใช่ไหม แล้วเราค่อยกลับมาอีกทีหลังนะลูกรัก นี่มันดูสวยมากเลยใช่ไหม น้องหมาชอบอะไรแบบนี้มาก ตัดกระดูกให้ครบทุกสีแบบนี้ ทีนี้ก็วาดรูปกระดูกเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราจะมีเชือกสีสันแบบนี้ ทีนี้ก็ทำห่วงด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่งก็ทำน็อต <laughs> น้องหมานายกัดทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้ทุกคนต่างออกไปปิกนิก คุณพ่อเป็นคนจัดการทุกอย่าง แล้วเขาก็มีอะไรบางอย่างให้หมาด้วย เจ้าหมาตื่นเต้นจนพุ่งเข้ามาดมกลิ่นเลย <laughs> นี่ทั้งหมดสำหรับนายนะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยนายดึงเองนะ <laughs> นายแข็งแรงมาก นี่ไม่คิดว่าจะแบ่งกระดูกให้ใครเลยใช่ไหม <laughs> ทำริบบิ้นขนาดใหญ่โดยใช้ผ้าสีชมพูแบบนี้ เราจะต้องมัดให้แน่นโดยประมาณ นั่นจะทำให้เด็กน้อยปลอดภัย ตกแต่งริบบิ้นได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้มือคุณก็ว่างแล้วล่ะ พ่อของแม็กกี้ได้พาเธอออกมาเที่ยว ว้าว ที่นี่ดูน่าสนใจมากเลย เอาล่ะ ลูกรัก ลูกอยากจะไปที่ไหนก่อนล่ะฮะ พวกเขาเริ่มจากเล่นสไลเดอร์เป็นอันดับแรก ว้าว <laughs> สนุกไหมลูก ตอนนี้เรามาเล่นม้านั่งกันเถอะนะ <laughs> สนุกมากเลยใช่ไหม ดูสิ พวกเขาต่างก็มีความสุขเหมือนกัน เฮ้ย ฉันอยากทำแบบนี้ทุกวันเลย ตอนนี้ทั้งครอบครัวก็ได้ออกมาเดินเล่นพร้อมกัน เด็กน้อยแม็กกี้มองหน้าทั้งสองจากรถเข็นของเธอ เฮ้ย ลูกเราน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ คำอธิษฐานของฉันเป็นจริงอะฉันฝันมาตลอดว่าอยากมีลูก แล้วตอนนี้ฉันก็มีลูกแล้ว อย่าหยุดฝันของคุณ สักวันหนึ่งความฝันของคุณจะเป็นจริงแน่นอน ช่วยกดไลค์วิดีโอ แล้วกดติดตามลาลิลูด้วยนะ คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นไอเดียสวยๆแบบนี้ของเรา